ยายได้เฮรับทรัพย์ 6 ล้าน ตามซื้อเลขที่ฝันเห็นมา 5 งวด สุดท้ายถูกรางวัลที่ 1 ยายดวงเฮง ตามซื้อเลข 779 ที่ฝันเห็นชัดเจนมา 5 งวดติด สุดท้ายถูกรางวัลที่ 1 รับทรัพย์ 6 ล้านบาท เมื่อวันที่ 17 มกราคม 2568 หลังจากสำนักงานกองสลากออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2568 รางวัลที่ 1 เลขที่ออกคือ หมายเลข 807779 ส่วนรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ออก 2 3 อย่างไรก็ตาม หนึ่งในนั้นมีผู้โชคดี เป็นชาวอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช ชื่อนางนิดสวนกูลหรือป้านิด อายุ 70 ปี นำสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข 807779 งวดที่ 3 ชุดที่ 08 จำนวน 1 ใบ ซึ่งถูกรางวัลที่ 1 มาลงบันทึกประจำวันกับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรไม้เรียง อำเภอฉวาง สอบถามป้านิด เล่าว่า ก่อนหน้านี้ตนฝันเห็นตัวเลข 779 แบบชัดเจน ก่อนจะหาซื้อสลากเลขท้าย 779 เป็นเวลา 5 งวดต่อเนื่อง ก่อนหวยออก 2 วัน ตนไปซื้อของที่ตลาด ก่อนกลับแวะซื้อสลากจำนวน 5 ใบ ซึ่งเป็นสลากเลขท้าย 779 ทั้งหมด กระทั่งหวยออกวันนี้ ถูกสลากรางวัลที่ 1 ยอมรับว่าดีใจมาก หลังจากนี้จะเดินทางไปขึ้นเงินที่กองสลาก และฝากเงินทั้งหมดในธนาคารก่อน แล้วจะวางแผนอีกครั้งว่าจะทำอย่างไร